ความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
ค่ะสวัสดีนักเรียนต้นทางแล้วก็ขอสวัสดีครูและนักเรียนปลายทางทุกคนเลยนะคะวันนี้ดูนักเรียนดูมีความสุขกันมากเลยเนื่องในวันนี้หลายๆโรงเรียน รวมถึงโรงเรียนวังไกลกังวลของเราเราได้จัดกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ดูเด็กๆจะสดใสร่าเริงกันนะคะ
ปีใหม่
ซึ่ง วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
30
30อีกกี่วันละคะจะถึงวันปีใหม่
วัน เสาร์วันเสาร์
เอางี้วันปีใหม่เป็นวัน
ที่ 1 มกรา
ที่ตรงกับวันอะไรคะ 1 เดือน มกราคมซึ่งปีนี้เป็นปีพ.ศ.
คม 2554
2554 แล้วปีใหม่นี้จะเป็นพ.ศ. อะไรคะ
2555
2555 เป็นเลข5 3 ตัว 555 เป็นเลขแห่งความสุขเพราะหัวเราะเลยใช่ไหมคะ555ก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดี อะไรที่ไม่ดีไม่ด
เกิดวันที่ 1 มกราคม
ี อะไรที่เป็นโชคร้ายที่ทำให้ชีวิตเราไม่ดีก็ขอให้มันหมดไปกับปีเก่าส่วนอะไรที่ดีอยู่แล้วเช่นตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่ เป็นคนดีของสังคมก็ขอให้ความดีนั้นเนี่ยอยู่ต่อไปในปีต่อไปไม่รวมถึงปีใหม่อย่างเดียวก็เป็นปี ต่อไปเรื่อยๆที่ทำให้เด็กๆมีความสุขสำหรับคุณครูก็ได้รับของขวัญวันปีใหม่มาจาก โรงเรียน อะไรเอ่ยบ้านราชเจริญนะคะท่านผอ.สนิทจังหวัดนครสวรรค์ท่านได้ให้ของขวัญมาเป็นขนมอะไรเอ่ยที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครสวรรค์รู้จักไหมคะ ขนมอะไรคะ ขนมโมจิรู้จักไหมคะ รู้จักก็ขอขอบคุณอาจารย์มาที่นี้ด้วยนะคะสำหรับ วิชาสุขศึกษาของเรา วันนี้เราจะเรียนเรื่องใหม่ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าเราเรียน เรื่องอะไรไปคะ
ของเล่นของใช้ปลอดภัย
โอ้เก่งมากปิยวัฒน์เล่นของเล่นของใช้ปลอดภัยซึ่งเราเรียนไปแล้วในเรื่องของทั้งของใช้ของเล่น ซึ่งของใช้ของเล่นเนี่ยมีอันตรายได้ไหมคะ
มีครับ
มีได้แล้วมีโทษมีประโยชน์ไหมคะมีประโยชน์มีทั้งประโยชน์และโทษซึ่งมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าถ้าเราใช้ถูกต้องก็จะเกิด
มี ไม่เกิดอันตราย
ถ้าใช้ถูกต้องก็ไม่เกิดอันตรายแต่ถ้าใช้ผิดวิธีเอาของใช้มาเล่นเอาของเล่น มา
ใช้
ไม่ใช่เอามาทำแบบเล่นแผงๆเล่นผิดวิธีก็จะเกิด
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุและเกิดโทษซึ่งการป้องกันเราก็เรียนไปแล้วยกตัวอย่างการป้องกันตนเองเพื่อไม่ให้เกิด โทษหรือเกิดอุบัติเหตุจากของเล่นของใช้เราต้องทำปฏิบัติตนยังไงบ้างคะ
เก็บของเล่นให้เรียบร้อย
เก็บของเล่นให้เรียบร้อยแป้งตอบมามีอะไรอีกเอ่ย ที่ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากของเล่นของใช้นี่แหละค่ะ
เราระมัดระวังจากของเล่นของใช้
ระมัดระวังจากของเล่นของใช้ก็คือเวลาเราใช้ก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีเอามีดมามีดต้องใช้ทำอะไรเท่านั้น หั่นผักปอกสิ่งของแต่เอามาฟันเล่นกับเพื่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เอาละค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเรียน เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปออกกำลังกายกันก่อนยืนขึ้นค่ะ อ้าว วันนี้เราไม่มีเพลงปีใหม่เพราะว่าคุณครูนันทลิกาให้นักเรียนร้องเพลงพรปีใหม่ไปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันดีกว่า คุณครูขอโทษทีค่ะผิดเพลงค่ะผิดเพลง อ้าวชูมือขึ้นสูงสูง ชูมือสูงสูงตรงๆค่ะอย่าแบอย่างนี้เหมือนจะรอรับอะไรสักอย่างชูมือสูงสูงดูปลายมือของตัวเองไว้ค่ะ ก้มลงไปแตะปลายเท้ายืดเหมือนเดิมยืดเส้นยืดสายนะคะ หลังอย่างอนะคะ ชูมือขึ้นมา มือจับเอวไว้ค่ะ เอาไป
มาเถอะมา มาเถอะมา ใช้เวลาว่างให้สนุก ใช้เวลาว่างให้สบาย มาเถอะมา มาออกกำลังกายเพื่อร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ก้มและเงยศีรษะ ตามจังหวะเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4ยกหัวไหล่พร้อมๆกันนะเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4ชูมือขึ้นให้เหนือศีรษะปรบมือพร้อมกันนะฟังจังหวะ ดีๆเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4
อ้าวตอนนี้ลุกขึ้นยืนท่าต่อไปเป็นการใช้ขา
พร้อมแล้วเรามายืดแข้งยืดขาตามจังหวะ ยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา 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 ยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา
อ้าวตอนนี้ยกเข่าแล้วเตะขาเป็นแรงเลยนะครับเตรียมตัวไป
ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยืดแข้งยืดขา ทุกส่วนของร่างกายมาออกกำลังกายเพื่อร่างกายของเรา
เป็นไงคะเหนื่อยหรือเปล่าเอ่ย เหนื่อยเพราะหนูกระโดดสูงกันมากๆเลยดีค่ะใช้